สวัสดีปีใหม่ท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม All of You นะฮะ เกมนี้เป็นเกมไก่นะฮะเพื่อจะเป็นยังไงไปดูกันเลย เลือกเซฟ ไปด่านแรกครับ อะไรอะพายุเข้าเหรอ ลูกไก่ อ๋อมัน stop ได้ โอ้โห อ๋อกดค้าง กดอีกทีหนึ่งเพื่อเล่น กดอีกทีหนึ่งเพื่อ stop โอเค ไปดูตามแม่ไป All of you อ๋ออ๋อแปลว่ามาช่วยเหรอ แบบ พาลูกหนีอะไรอย่างเงี้ยปะ เอ้าเดี๋ยวเดี๋ยว รถไฟไปแล้ว ด่านที่สองนี่ไง ยังเหลืออีกหนึ่งตัว แม่มาแล้ว เจอแล้วหนึ่ง แสดงว่าเราอาจต้องหาแบบทีละตัวละตัวแน่ๆเลย ด่านที่สามอะ เดี๋ยว ไปยังไงนี่ระเบิดดิ อ่ะให้ระเบิดก่อนได้ปะ อ่ะ เรียบร้อยแล้วท่านี้ไป เราจะรอดนะ เอาละ แม่มาช่วยแล้ว ป๊อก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  เจออีกหนึ่ง ด่านที่สี่ อันนี้อะไรอ่ะ มีกับดักปะเนี่ย ดึง อ๋อ สะพาน ฮึบ แม่มาแล้ว ช่วยได้อีกหนึ่งตัว กี่ตัวแล้วเนี่ย สี่แล้วปะ ด่านที่ห้า เดี๋ยว ตัวอะไรอ่ะ มันมีอะไรไม่รู้ครับ อยู่ข้างในน่ะ ได้ปะทางเงี้ย อะไรไม่รู้ แต่ไม่เสี่ยง ลากหลบไว้ก่อน เรียบร้อยครับ ได้แล้ว ด่านที่หก อุ้ย กบ เออ ต้องไงอันเนี้ย ว่ายน้ำ ตึก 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 โอ้โห ได้ ได้รูปมา อ่าเนี่ยสลับได้ โอเค ฉันจะไม่ยอมให้ไก่ของฉันเน่ะเป็นอาหารของแกเด็ดขาด มาครับ เจ็ด อันนี้เป็น เอ่อ ฤดูหนาว โอ้ มีอะไรดักปะเนี่ย โอ้ ถึงไหม โอ้ย เอา ไม่ได้เหรอ ปึ๊บ แล้วก็ อย่างนี้ หมุนไปเรื่อยๆ เนี่ยเริ่มใหญ่แล้ว อีกปะ ต้องขนาด อุ๊ย โอ้โหโหโห สูงไปก็ไม่ได้ อีกทีนึง เริ่มเข้าใจละ ฮึบ มา ไปเลย ไปเลย หยุด อย่าสูงเกิน เมื่อกี้สูงไปฮะ หยุด น่าจะได้แล้วปะ ผมว่าน่าจะได้ละ ฮึบ นี่ไง อย่าโดนกิ่งไม้อีกเมื่อกี้ โห หงายท้องเลย แปด อันนี้อะไรอ่ะ อุ้ย อ๋อ นี่ไง ฟลิก อ่า ฮึบ สวย ต่อไปครับ อันนี้เป็นที่ไหนเนี่ย บ้านใครบางคน เดี๋ยวเครื่องมันทำงานอยู่ ไม่รู้ว่าคืออะไร นี่หันหลังกลับ โอเค เจอครับ อ่า ไม่ยาก สบายสบาย มาครับ ด่านต่อไป อันนี้เป็นห้องอะไรเนี่ย ห้องทดลองเหรอ เดี๋ยว ปึ๊บ อันนี้ต้องพลิกปะ พลิกไม่ได้เหรอ แต่สลับได้ อย่าบอกนะว่าต้องสลับ นี่ไง ไป ถึง เรียบร้อย เจอแล้ว มันเริ่มเยอะละ มันเริ่มเพิ่ม มันเริ่มเพิ่ม เอาเลยไง คือต้องแบบ timing ไปเนี่ยอันเนี้ย เฮ้ย ไก่ย่างห้าดาว ปึ๊บ รอรอรอ มาแล้ว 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 สวย น่าจะได้อะ สวย อ่า เป็นไก่ย่างไปกี่รอบนะเมื่อกี้ สองสามรอบ ได้รูปมาครับ อ๋อ นี่ไงรูป มีทั้งหมดเยอะเลยอะ ให้เก็บนะฮะ นี่ ยังไงฮะ อุ้ย What มันมีฉลามด้วย อ๋อ โอเค โอเค เออ เกือบ เกือบแล้วดีนะกด stop ทัน มีปะเนี่ย ไม่มีนะ ไปแล้ว ไปแล้ว รอด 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 เยี่ยม อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ เป็นเนื้อเรื่องเหรอ แบบ อ๋อ คือแบบ เป็นฟาร์มไก่นะฮะ แล้วก็มีน้องผู้หญิงนะครับ กำลังวาด เนี่ย นี่วาดลูกเจี๊ยบ นี่ครับ ก็มีครอบครัวครับ คุณนู้นน่าจะเป็นพ่อหรือว่าใครสักคนนะฮะ แล้วตรงนู้นก็มีฟาร์มแมะ อ๋อ มีเนื้อเรื่อง เนื้อเรื่อง อะไรวะเนี่ย ประภาคาร ฮึบ อุ้ย ขาเข็น ฮึบหยุดไม่โดน สวย มีปะเนี่ย มันจะมีดักอีกรอบนึงไหม อย่านะ ไม่น่ามีแล้วล่ะน่าจะรอบเดียว ปลาหมึก โอเคได้แล้วฮะอันนี้ รอแป๊บหนึ่งนะกำลังไป ฮึบ ไป ถึงแล้ว นี่เรามาที่ไหนนะเนี่ย เดี๋ยวนะ มีใครเนี่ย ลุงคือใครครับเนี่ย แอบมอง โหนี่ต้องสลับเยอะเลย อะไรบ้างเนี่ย ถ้าเดินไป ปึ๊บ เป็นไรไหมถ้าเดิน เฮ้ย อันนี้ถือว่าลืมตาไหม ไม่ลืมหลับ โอ้หลับ แต่ว่าหลับ ได้เหรอเนี่ย เอ้า <laughs> ลุงตาเป็นอะไรอ่ะ <laughs> ทำไมทำไมตาขาวไปงั้นเรียบร้อยครับผม แหมตรงนี้ ต้องใช้แบบจังหวะเหมือนกัน อุ้ย จังหวะอีกแล้วสินะ ต้องรอมันพูดก่อน ทันไหมเนี่ย อุ้ย <laughs> ไม่ทัน อีกทีหนึ่ง ตึ๊ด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 ฮึบ อ๋ออันนี้ ได้ปะรอดรอดโอเค เออนี่ไว เอาละเฮ้ยพัดลมอย่าหลุดนะ โอ้ยนึกว่าพัดลมจะหลุด เจอแล้ว เดี๋ยว ค้างคาวไม่ตัวใหญ่ยัง หลับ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 ที่หลับหลับ ค้างคาวกับแม่ไก่ใช่ไหม เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ หลับหลับ ขอให้หลับ หลับ รอดปะ เฮ้ย รอดเฉย รอดแล้ว เอาละครับ มาแล้ว อุ้ย เดี๋ยว มีมังกรด้วย โอ้โห ขอร้องละ อย่าเป็นไก่ ไก่ย่างห้าดาวนะ ขอร้อง ผมว่ามันต้องหลบ ต้องหลบ เฮ้ย เฮ้ย พ่นไม่ได้ มันพ่นไม่ได้ โอ้ โห โอเคไป ค่อยๆ ค่อยๆ อันนี้แล้วก็แอบ อืม แล้วก็แอบ ไปถึงแล้ว จังหวะนี้ ไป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 ได้อยู่ได้อยู่ ถึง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  เออโอเค ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว อย่านะ โอ้ย นึกว่าจะพ่น ไปกลับบ้านกัน อุ้ย ลิง ไอ้เรามีเพื่อน อู้ อ้าว ตกเลยทีนี้ เดี๋ยว เล่นยังไงอะ ดูลิงเป็นตัวอย่าง ฮึบ สวย ฮึบ ไก่บิน โอ้โห ไม่ใช่ไก่บินนะ อันนี้ไก่โหน เรียบร้อยครับ กลับบ้านกัน ที่ไหนเนี่ย ในเมืองเหรอ มีหมูด้วย มีแมวด้วย อย่านะ เนี่ย ไป หมาไปหาแมวแล้ว เรียบร้อย ไปเลย ไปต่อ เดิน ไปหาแมวไป อย่ามาสนใจข้างหลัง เรียบร้อย เสร็จ กลับบ้าน เล่นสไลเดอร์ ยังไงอะ ลองดูก่อน ปึ๊บ มานี่ปึ๊บ คือ คืออะไรอะเฮ้ย กดตอนที่ไก่ยังลอยอยู่อะ เร็วมากเลยเนี่ย อุ้ยโอ้โห เจอไหม <laughs> ไม่เจอ ไปเร็วไปเร็วไปเร็วอ๋อ อ๋อจังหวะจมโอเค ไม่มีอะไรทั้งนั้น กลับบ้านกันดีกว่า น้ำ ในน้ำมีปลา ฮึบ ฮึบ เฮ้ยเดี๋ยวปลาไหลมอเล่ <laughs> แป๊บนึงแป๊บนึง มานี่ก่อนปึ๊บ เฮ้ยโอ้โหขาดใจ ขาดใจไว้ก่อน อือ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  ตาย ชัดเลยโอ้โห อ๋อนี่ไง ขึ้น ขึ้นเลยขึ้นเลย <laughs> อ๋อ นี่ไงได้ละอ่า มาแล้วมาแล้ว ป่ะกลับบ้านกันนะ ก็คือแบบลูกไก่แต่ละตัวเนี่ยก็คือแบบเหมือนว่าไปลงแต่ละที่ป่ะเพราะว่าขึ้นรถไฟไปอ๋อเป็น แม่ไก่เนี่ยกำลังกกเลยตอนนี้เนี่ยนี่อบอุ่นมากนะครับครอบครัวนี้ เดี๋ยวนี่ไงมีลูกไก่เต็มเลย กี่ตัวแล้วอ่ะยี่สิบเอ็ด อะไรอ่ะ โอ้โหด่านนี้ยาว ต้องหาจังหวะอีกแล้ว อุ้ย วิ่งเหรอ ต้องวิ่ง ต้องวิ่ง ไป เร็วให้ไว อุ้ยเกือบโอ้ย นึกว่าจะไปเริ่มใหม่ซะละ อู้อันนี้อะไรอ่ะ สนามประลอง มาได้ไงวะเนี่ย <laughs> เรามาที่นี่ได้ยังไง รถไฟนี่ก็มาส่งไปทั่วเลยฮะ อู้ ตื้อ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  โอ้ทันพอดีเหยียบเบรกทันฮะอันนี้ ไปกลับบ้านกัน กระโดด ฮึบเอ้า กระโดดไม่ถึงเหรอ เฮ้ย คือ หอหิน ใช้หินมาอุดใช่ปะ นี่ไง ไม่เออไม่ใช่ละอันนี้ อันนี้ไม่ใช่ไม่ หินต้องมา นี่ไงว่าแล้วเชียว ไปน่าจะผ่านแล้วนะครับอันนี้ ไปกัน ฮึบ สวย ไม่น่ามีอะไรแล้วปะอันนี้ เดินยาวๆเลย ฮึบ อะไรครับท่านผู้ชมฮะ เรากำลังจะไป ช่วยลูกไก่นะฮะตัวที่ยี่สิบสามใช่ไหม ขึ้นได้ปะเนี่ย อ่าขึ้นได้โอเค ไปกลับบ้านกัน มาแล้วเรื่องราว อะไรอะ แลนด์ลอร์ด อาณาจักรราชาส่งมา หมายถึงว่า ขายฟาร์มเหรอหรือว่าไง อะไรสักอย่าง โอ้โหวันนี้ตาลายกันนาฬิกา อย่าบอกนะว่าเดินย้อนเวลา เดินย้อนได้เหรอ เอ้า เปิดเฉย เรียบร้อยครับถึงแล้ว อ่า เจอแม่แล้ว โอเคป่ะ กลับบ้าน หุยอธิยาว มีแมวด้วย เสียงอะไรอ่ะ เสียงเครื่องจักร ต้องทำยังไงอันนี้ ผมต้องทำยังไง ตึบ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  ฮึบ ใช่ไหมเฮ้ย ตุ๊บ <laughs> ว่าเลย อืม ไป ฮึบ ขึ้น ได้อยู่อุ้ยโอ้โห ก้มหัวทัน แหมเกือบหงายท้องแล้ว เย่ กลับบ้านกันเถอะ ฮึบ ปึ๊บอันนี้ต้อง หยุด พลิก แล้วก็พลิก แล้วก็รอให้ถึงนู่นหยุด แล้วก็หมุนไก่มานี่โอ้โหหลายหมุน <laughs> อันนี้ เริ่มมึนแล้ว หมุนจนมึน เรียบร้อย มากลับบ้านกัน อะไรอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปไหน อุ้ยอ้าวตายแล้ว น่าจะได้แล้วบ้านนี้ เครื่องมันดับแล้วโอเค ถ้างั้นปึ๊บ สวย ปึ๊บอ่า แจ๋ว เดี๋ยวแรคคูน มีแรคคูนด้วย อะไรอะ แน่ จะดันเหรอ อุ้ย ร้ายนักเลย ตัวที่มันต้องแบบ นี่เรา นี่ไงโดนหลอก <gasps> คุณโดนหลอกแล้วครับ งงดิงง งงกันดิผมก็งงเหมือนกันทำได้ไง <laughs> ไอเราอยู่ไหนเนี่ย ตึกเหรอ มีคนด้วย อ้าว เดี๋ยว โอ้ เดี๋ยวนะ คือต้องกระโดดให้ตรง ล่ะ อันนี้ได้ไหม <laughs> ไม่ได้ อ่า อืม ไก่บินได้ ปึ๊บ เปิด ปึ๊บ เปิด ปึ๊บ เปิด ปึ๊บ อ่ะ โอ้โห มันจะบินไปถึง ปึ๊บ อ่ะ อ้าถึง ผ่านสักที เจอแล้ว ไปกลับบ้านกัน โอเค ก็หยุดไปที่ด่านที่ สามสิบ ก่อนแล้วกันนะครับผมก็เป็นเกม puzzle นะฮะ ถ้าใครที่ชื่นชอบนะครับผมแล้วก็อยากจะดูต่อนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยแล้วกันนะครับ และคลิปหน้าเจอกันใหม่นะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับผม Goodbye ฮะ ไป พักหมองพักหมอง